ดอกกระเจียวของเราเนาะนี่จะลวกดอกกระเจียวกับผักหวานเนาะ แล้วจะเฮ็ดป่นซี้นเนาะ สบายดีสบายดีลิตาชาวลาวใต้เด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮานำเด้อมื้อนี้ตาจะมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าเนาะโดยใส่ชุดนอนมาเลย <laughs> ลิตาบ่ทันได้เปลี่ยนเครื่องลิตาจะเฮ็ดป่นซี้นแล้วก็ ต้ม ซี้นงัวหน่อยหนึ่งเนาะจะเฮ็ดสองเมนูแล้วก็จะมีลวกดอกกระเจียวแล้วก็ นี่ดอกกระเจียวของเราเก็บมาแต่สวนวานนี้นี่ก็คือยอดผักหวานเนาะเราจะมาเริ่มเฮ็ดกันเลยป่นซี้นก็คือจะเป็นอ่าซี้น ซี้นหมู แต่ป่นนิดนึงเขาจะมาป่นได้เพราะว่า พ่อกับ น้องก็บ่ค่อยกินนำปานใดเพราะว่าลิตาเฮ็ดรส จืดเกินไปว่าซั่นจ้ะ แล้วเราจะมาเริ่มเราจะมาพักก่อนนะคะจั่งใส่หม้อเนาะเราเริ่มพักกันเลย เดี๋ยวลิตาจะมาพักซี้นเลยเพราะว่าลิตาได้ค้างหม้อปะไว้แล้วเนาะ เว้านำต้องเบิ่งไมค์เจ้าของนำเพราะว่าไมค์ลิตามักเบิดกลางคัน ผักมันมุนๆเวลาเราตำเราจั่งบ่ได้ตำหลายเพราะลิตาเฮ็ดป่นๆไง ป่นปูป่นปลาหลายลิตาก็บ่ค่อยอยากปานใดเนาะเลยว่ามื้อนี้สิมาเฮ็ดป่นซี้นจ้า เฮ็ดหน่อยหนึ่งเนาะ บางเทื่อลิตาสิไปหาเลาะเบิ่งเอ่อบักเล็ดน้อยบางเทื่อสิใส่บักเล็ดน้อยลงไปนำหน่อยหนึ่งเนาะ บ่รู้ว่าสิมีหรือบ่เพราะว่าช่วงนี้มันก็อยากเบิดยามละ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอเคได้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ หม้อกันเลย แล้วส่วนดอกกระเจียวกับผักหวานที่ตาจะ ลวกใส่หม้อไฟฟ้าเอาเนาะเพราะว่า ไฟถ่านเรามันอยากคอยแล้วเพื่อแบบว่าเป็นการบ่เสียเวลาในการเฮ็ดกับข้าวแบบว่ามันบ่ใช้เวลาโดนบ่ได้ท่านั้นท่านี้เนาะ ก็เลยแบบว่าจะ เฮ็ดใส่ลวกใส่หม้อไฟฟ้าเอา ว่าจั่งใดน้อ มีอิหยัง จะเฮ็ดหยัง จะจะเฮ็ดหยัง มานี่เบิ่ง จะบ่กินบ่ข้าวน้ำท่าปลานี่ สิกินจากกะลิ้นแต่เจ้าดีๆ ให้ลูกอ่อนหวานจะบ่ย้าน เอวเด้อบ่เอว ตาจะตัดเป็นท่อนเป็นท่อนสิเนาะเวลาลวกมันจะง่ายกินก็ง่าย ว่าที่ตาเองก็บ่ค่อยมักดอกเพราะว่าส่วนใหญ่มีแต่พ่อน่ะกิน หวานนี่แต่ว่าก็สิลวกไปเลย ปึ๊บ เรียบร้อยถ้าก็จะไป ล้างแล้วก็ลวกกันเลยเนาะ พี่ตาจะใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งก่อนที่ตาใส่ปลาแดก เอาไว้เองนี่เพื่อนนี่ก็ได้ถุงทิ้งนี่เอาไว้เองโลดแอบแอบแอบเอา คือว่าใส่ทานนี่ก็ได้เพราะว่าสีมันตาสุกเลยเนาะใส่ทานเอาดีกว่าเพราะว่า ตาคิดว่ามันสิน่าสุกแต่มันสุกไว เรามาเริ่มถอกซี้นกันเลยจ้า สิเฮ็ดป่น ไล่ได้ได้ เราจะมาเริ่มตำซี้นกันเลยเนาะครับ เฮ็ดบ่มาอีดุเอิด มันอยู่ไส บ่ ไม่ใส่ว่าบัดนี้กู เดี๋ยวบ่นที่กูเฮ็ดกินเดี๋ยวกูไปกินข้าวน้ำในตอนนี้เพลง บ่เห็นเว้ย หรือเผ็ดป่นแล้วแต่ว่าพ่อเขาก็บอกว่าพ่อเขาก็สิกินด้วยกันป่นเนาะลิตาสิมาแหวกออกเพราะว่าพ่อเขาลิตาหัน กินเผ็ดแบบเผ็ดแห้งล่ะก็ได้ว่าสิมาแหวกออกจังซี่เนาะ นี่ นี่ ให้น้องเอิร์ธซีเพราะว่าน้องเอิร์ธแบบว่าอันนี้ พ่อเขานี่บ่นัวแล้ว พ่อเขากินอยู่นัวเด้อไปจักหน่อยหนึง เกลือลงไป แล้วก็ แป้งนัวลงไปอีกนิด ต่อมากะพริกเนาะ พริกก็ใส่ได้ในความพอกินเผ็ดแห้ง ก็จะเป็นป่น เพราะว่าเห็ดป่นบ่ใส่พริกมันเป็นป่นเด้ นี่ แซ่บคักบัดนี้เอิร์ดซิมเอิร์ด เจอเราปรนมาปรนเนาะโอ้ยสีสันตะย่าน อืม อ่ะนี่บวงซิมเลยนี่บวง ย่านเนาะ จะได้เฮ็ดบ่ บ่เด็ดเนาะ บ่ฟ้าบ่ฟ้าบ่ฟ้าขอสิเฮ็ดให้กินนี่ เฮามีเมนูมาเสิร์ฟอีกเมนูหนึ่ง ขัวแมงลักแหล่ เก่งพอเฮาเอามา นี่ มีไข่ถุงหนึ่งเนาะ ถุงหนึ่งปลาไหวใส่ตู้เย็นเอาเอิ้นตอนนี้ไปใส่ตู้ไว้กินมื้ออื่น ลุงลุงลุงมาซีมรักแร้ลุง เอาตังค์มาซีมรักแร้เอาตังค์มาใส่ซีมรักแร้นี่ นี่เด้ตังค์สูงๆนี่นะ นี่เอามาใส่ซีมรักแร้นี่ มาซีมมาซีม <laughs> นี่คือรักแร้นะคะพ่อแม่พี่น้องได้น้องลุงแล้วก็จะมาซีมรักแร้ ตัวมาเลยเธอ นี่ เอิ่ม จะได้แสบบ่ แสบแห้งบ่ <laughs> นี่ คือตัวรักแด้เนาะรักแด้ค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะจะมาให้น้องน้องรุ้งข้าวซีม เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย น้องรุ้งมากินเนาะ รักแร้ กินเข้าไป แสบบ่
แซ่บ
แสบแห้งบ่ แสบหรือบ่แสบ
แซ่บมาก
<laughs> ไปเตรียมกิน ไปลงไปกินดมสิกินกับข้าวบ่
โอ้
เอาสิจก แม่งรักแร้ แม่งก็ดูพอเอ็นเป็นอะไร ประเทศจะเอิญรักแม่งที่นู่นจะบ่ เออรักแร้
รักแหละลูก
เออ มาตักต้มกันเลย ก่อนจะตักต้มก็จะจัดการพัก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 ก่อนเนาะเพราะว่าผักเริ่มจะสุกแล้ว ถาดุ้งก่อนถาดุ้งก่อนมันกินก่อนดุ้งโอ้ยเนาะมันเป็นแนว โอ้โอ้เฮียเฮียเฮียโอ้เฮียเฮียเฮีย อีกนิดหนึ่งก็ได้ ลวกได้ได้ภาษาเดี๋ยวอุ่นได้ภาษาเดี๋ยวอุ่นอีกวันหนึ่ง เอิร์ธเอาน้ำมาใส่ได้นั่นหนึ่งเอิร์ธ หรือว่าบตกใส่วะไม่ต้องใส่ น้ำหอนว่าถอกใส่โดดไม่หนึ่ง ที่ตามมูทันที อืออือหือข้างอนันต์จ้า <laughs> พอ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  นี่หนังอะไร โอ้ยตับบ่ดิพอ ดีดบ่ พอเอิร์ธบอกว่าดีด <laughs> เอ๊ะ เกือบปากแตก ตังเดี๋ยวว่าแต่ทางไหนวะ อย่าโวยวายจีวะโวยโวยพันโวยวายจีวะ เดินดูมากินข้าวที่เขาจะอยากกินแดนนี่ไปโดดเรียบร้อย โดย อย่าพาจับเนื้ออดเอาก่อนเด้อ <laughs> เที่ยวกับเปล่าจิจับเลยพ่อแม่พี่น้องเรียกว่า <laughs> เอาวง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  เนาะบนครอบครัวลิตา เป็นตกงัว บนของลิตาบ่มีสีสันยังเลยแจวอันนี้คือรักแหล่อันนี้คือมะขาวกินตอนเช้าเนาะ อีพอแล้วก็ถือ ปั่น <laughs> ปั่นกับเขาปั่นขอทากินเลยกินเลย ปั่นขอทาอยู่ <laughs> จ้าง จ้างบ่ อู้ สิปอดดอกสิปอดดอกคอยในสิปอด มา <laughs> กินเขาวก็เมียงทะเลบ่
ว่าจะบ่อยาก ว่าจะบ่อยากไม่ขาแหละ เขาเตี้ยวจอกว่า
อ่ะเอาปนอยู่ นวดดิ เอาอย่างแม่งแม่งทะเลบ่ อืม กินหมดกินหมดกินกับเขาแล้ว ยกกินกับเขาเนี่ย กินอะไรเอา ฟังกันเด้อพ่อพี่น้องลืมเอิด <laughs> จะกินข้าวแห้ง เจ็บบ่ จามดิ <coughs> อยากกินเมี่ยงกะเล <coughs> ติดตามที่ข้อจบคลิปเพียงสมีเดอร์ขอบใจที่ติดตามนะครับชมคลิปหน้าพบกันใหม่จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ติดตามที่คลิปใหม่ต่อๆไปเด้อแล้วสำหรับกับข่าวมื้อนี้ก็ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อเดี๋ยวที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปกดติดตามติดตามใน TikTok ที่ร้านนี้บ๊ายบายที่ร้านพบกันใหม่